โอ้เกือบลืมไปสนิทเลย ถ้าอยากให้บ้านปรากฏเราจะต้องเอ่ยคาถาวิเศษ มิสาบุสกามิกีเมาส์พูดเพราะผม มิสาบุสกามิกีเมาส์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 มิกีเมาส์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 
สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับ YAKUGED TV นะครับวันนี้เรามา พรีวิวสนามแบงค็อกยูไนเต็ดและก็มาบรรยายนะครับ สนามแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ ก็ ที่ตั้งนะครับก็จะอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับไปย่ำชมมาได้เลยนะครับของประเทศไทย ของที่จริงๆนะครับ เจ้าของเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ นะครับผู้ดำเนินการ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ พื้นสนามหญ้านะครับเป็นพื้นสนามของหญ้าหญ้าแท้ๆนะครับไม่ใช่หญ้าเทียมครับ หรือหญ้าปลอมครับ การก่อสร้างนะครับเปิดใช้งานมาที่ หกธันวานะครับ วันใกล้พ่อหลวงเราเลย นะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับโอ้ยคลิปเปิดเข้ามาได้ไงวะไม่ได้เปิดประตูไว้ครับ นะครับ นะครับก็คือห้องแต่งตัวนะครับนะครับ ห้องนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะครับ ครับ สวยๆงดงาม mod ที่ผมใช้ก็จะเป็น mod shader นะครับก็คือ mod ภาพสวยนะครับนะครับ แต่ผมพาเข้าไปดูชมข้างในกันเลยครับ ขึ้นผิดขึ้นผิด นะครับ ใช้งานมาแล้วนะครับมากกว่า สามร้อยนัดนะครับโอ้ยขึ้นยากเลย ดังนั้นนัดแล้ว ครับนะครับ mod ภาพโคตรสวยเลยนะครับก็คือ mod shader ไอ shader นะครับ สโมสรนะครับฉายาสโมสรแบงคอกนะครับก็คืออินซีเพื่อนตำรวจนะครับ ก็คืออินซีเหล็กนะครับ ครับนั่นก็คือสนาม มิตรผลสเตเดียมครับ ครับ เงาโคตรสวยเลยโคตรงามเลยครับ เป็นภาษาอีสานนะครับ นะครับ มีเสียงผิดพลาดประการใดก็ต้องขอไปด้วยครับ ที่ แกะ ใช่ไหมครับใช่ไหม มาใหม่ครับ ผมบอกถ้า ใครอยากเล่นนะครับก็ โหลดกันได้นะครับสี่สามเก้าเก้าครับพี่เป็นสี่สามเก้าเก้าแล้วไปโหลดสี่สามเก้าเก้ามาครับ ครับ ท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขอฝากนะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรนะครับทำสนามฟุตบอลอะไรหรือสอนสร้างบ้านนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับ และอีกอย่างอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ